เชื้อราบิวเวอเรียและเมทาไรเซียม เป็นเชื้อรากลุ่ม ที่ดีนะครับ สามารถที่จะกำจัดศัตรูพืช ได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยดำ ไรแดง นะครับหนอน แม้แต่ตั๊กแตนผีเสื้อก็สามารถที่จะกำจัดได้นะครับ การทำงานของ เชื้อราบิวเวอเรียเนี่ย เขาจะเข้าไป ในตัวของ ศัตรูพืชเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ไปแตกตัว สร้างสปอร์ห่อหุ้ม พวกเชื้อราพวกแมลงต่างๆนะครับ แล้วก็ดูดเนื้อเยื่อน้ำเลี้ยงของเขาเนี่ยเป็นอาหารนะครับ จะทำให้ แมลงเหล่านั้นตายไป นี่คือการทำงานของเชื้อราบิวเวอเรียและเมทาไรเซียมนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่ เราได้ขยายเชื้อมาแล้ว ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเพราะว่า ตัวนี้ผมใช้ น้ำตาล เขาเรียกว่าน้ำตาลโอทึงนะครับ มันเลยออกเป็นสีน้ำตาล แต่ถ้าใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงธรรมดาหรือน้ำตาลทรายขาว ก็จะออกสี ขาวๆนะครับ หรือออกสีนวลๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ สามารถใช้ได้เพราะว่าน้ำตาลเนี่ย เอาไว้สำหรับที่จะหล่อเลี้ยงตัวเชื้อรานะครับ เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการขยายเชื้อบิวเวอเรียและเมทาไรเซียมด้วยกันเลยนะครับ วัตถุดิบนะครับที่จะใช้ขยาย เชื้อบิวเวอเรียเมทาไรเซียมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หัวเชื้อ บิวเวอเรียเมทาไรเซียมนะครับ น้ำเปล่า1 ลิตรนะครับ พร้อมกับถัง แป้งข้าวโพด150 กรัม น้ำตาลทรายแดง300 กรัม และก็น้ำเปล่า5 ลิตร1หม้อนะครับ เราจะผสม น้ำ1 ลิตร แป้งข้าวโพดและน้ำตาลทรายแดงเข้าด้วยกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นจึง นำหม้อไปต้มนะครับ ให้เดือด แล้วจึงเทส่วนผสม ของแป้งข้าวโพด ลงไปในหม้อนะครับ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ 10-15 นาที เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ทำกันเลยครับ เราจะละลาย แป้งข้าวโพด น้ำเปล่าและก็น้ำตาลทรายแดงเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้ผม ใส่ตัว แป้งข้าวโพดลงไปแล้ว เดี๋ยวจะตามด้วยน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายแดง ลงไปเลย เดี๋ยวที่เหลือให้ว่ากันครับ เราจะ ละลายเข้าด้วยกัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อย่างนี้ ให้แป้งข้าวโพด และน้ำตาลทรายละลายให้หมด น้ำตาลทรายที่ใช้นะครับ ของผมนี่จะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลโอทึงนะครับ ที่เขาใส่ ในเก๊กฮวย เต้าหวย นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับหรือน้ำตาลทรายแดงที่ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปก็ได้หรือน้ำตาลทรายขาวก็ยังได้นะครับ เพราะว่า ความหวานของน้ำตาลนี่จะไปเพิ่ม จะไปเลี้ยงจุลินทรีย์ ของเมทาไลเซียม นะครับแล้วก็บิวเรียนั่นเอง เราจะคนให้เข้ากันให้ละลายจนหมดเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้นะครับ แล้วเราจึงจะนำไปต้ม ในน้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะเทส่วนผสมลงไปในหม้อต้ม ในน้ำที่เดือดแล้วเราก็จะค่อยๆคนนะครับ ไปเรื่อยๆ การคนอยู่บ่อยๆเนี่ยคือจะช่วยให้แป้งข้าวโพดเนี่ย ไม่ติดที่ตัวก้นหม้อนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า เขาตกตะกอนไปที่ก้นหม้อแล้วเนี่ยอาจจะทำให้แป้งข้าวโพดนี่ไหม้ได้นะครับ ต้องหมั่นคนอยู่เรื่อยๆไม่ให้แป้งข้าวโพดนี่ติดก้นหม้อนะครับ เราจะต้ม ให้เป็นน้ำเหนียวๆนะครับ จะสังเกตว่า แป้งข้าวโพดของผมเนี่ยมีสีน้ำตาล เข้มเนื่องจากว่าผมใช้น้ำตาล ทรายแดง น้ำตาลโอทึงนะครับก็จะมีสีเข้มแต่ถ้าใครใช้น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดง ทั่วๆไปเนี่ย ก็จะสีอ่อนกว่านี้นะครับ จะออกขาวๆไป สำหรับ บางคนนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไม่มีผล ต่อคุณภาพของ ส่วนผสมนะครับ ระยะเวลาในการ ต้มแป้งข้าวโพดนะครับ เราจะใช้เวลาในการต้ม แบบนี้ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ แป้งข้าวโพดเริ่มสุกแล้วนะครับ เมื่อเขาสุกเต็มที่แล้วนี่ ก็จะมีความเหนียวข้นคล้ายๆกับ น้ำราดหน้า เริ่มมีความ ข้นเหนียวใกล้จะได้ที่แล้วล่ะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะ ยกเขาออกจากเตาแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นตัว หลังจากที่เราพัก เขาให้เย็นตัวลงแล้วนะครับ เราก็จะโรยด้วย หัวเชื้อบิวเรียเมทาลิเซียมนะครับ เราจะ โรย ประมาณสัก2ช้อนครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็คนนะครับ คนทั่วให้เข้ากัน เราจะพัก ให้เชื้อเดินนะครับ เราจะพักให้เชื้อเดิน เป็นเวลา 3 วันถึง 7 วันนะครับ แล้วเราก็กรองเอาน้ำ ของเขาเนี่ยไปใช้นะครับ เราจะ ทิ้งเอาไว้ให้เชื้อนี่ครับเขาเดิน จนเต็มพื้นที่นะครับ ของ น้ำ ข้าวโพดนะครับ ของน้ำแป้งข้าวโพด ซึ่งในนี้มีน้ำตาลทรายแดงอยู่แล้วนะซึ่งจะเป็นอาหารให้กับ ตัวเชื้อบิวเรีย เราจะพักไว้นะครับ3 วันถึง 5 วันแล้วจึงค่อยนำไปใช้นะครับ หรือใครจะใช้วิธีเติมอากาศก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็นำไปใส่ถังแล้วก็ ใช้ปั๊มขนาดเล็กเติมอากาศเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาไว้ เพื่อกันมด แมลงลงไป เพียงเท่านี้ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ขี้เกียจจะ มาเปิดฝาคนทุกวันทุกวันนะครับช่วงที่รอให้เชื้อเดินเนี่ย ก็อาจจะใช้ปั๊มเติมอากาศขนาดเล็กสำหรับ ใส่ตู้ปลาก็ได้นะครับอันนี้ก็ราคาก็หลักร้อย ร้อยกว่าบาทไม่แพงครับ เราก็จะเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จุ่มปลายสายนี่ลงไปข้างใน ข้างล่าง นะครับ เครื่องก็ จะ เป่าอากาศออกซิเจนลงไปนะครับแบบนี้ เราก็จะได้ไม่ต้องเปิด ฝา มาคนทุกวันทุกวันนะครับ หลังจากที่เรา เติมอากาศแบบนี้แล้วนี่ก็ปิดฝาไว้ปกตินะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้รับความสะดวกเพิ่มขึ้น เยอะเลยครับ เราจะใช้ หัวเชื้อ บิวเวอเรียเมทาไลเซียม ประมาณ 50 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ 1 ถัง แล้วเราจึงนำไปฉีดพ่นนะครับ